มาดูสตรอเบอรี่ของเรานะคะ ปลูกไว้ในกระถาง เวลาเรามีมันก็ไม่อยากกินนะคะ นี่แหละเนาะคนเรา ภาษาอีสานบ้านเฮาว่าบ่อืดก็บ่อยาก ยามมีก็บ่อยาก ยามบ่มีนี่แล่นซื้อกินดีแท้ดอก สตรอเบอรี่ก็ได้ ยามมีก็บ่มีคนอยาก มีแต่กระรอกมันมาลักกิน ค่ะ เอาชีวิตคนเฮาก็ได้ ก็จั่งซี้ล่ะ เขาเอิ้นว่าบ่อึดก็บ่อยาก โบราณเพิ่นว่าว่าแม่นคักแหม ยามมีก็บ่อยากกินดอก บ่มีนั่นไปซื้อเพิ่นกินดีคัก โอเคค่ะ ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆดอกค่ะ ชีวิตประจำวัน ชมสวนค่ะ